ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากแล้วนะ คุณไม่ต้องไปเสีย 3-4 แสนเนี่ย
โอเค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  รักเก่าที่บ้านเกิดต้องแบบนี้นะครับนี่ครับรักเก่า ดูให้ไม่เนอะอ่ะพี่รักเนี่ยต้องแห้งๆช่ำๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเนอะๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอดนะครับส่วนใหญ่จะเก๊เนี่ยต้องดูให้แห้งๆนี่นะครับ ปิดตาขอแล้วกันอาจารย์
ปิดตาจัดให้ได้ ถามว่าปิดตาแบบนี้เป็นเนื้อผงคุกลัก เนี่ย แล้วผงคุกลักแบบนี้ ถ้าคุณถามผมที่ไหนนะ ไม่ใช่อาจารย์เปิงเก่าไม่ถึงอาจารย์เปิง นี่เก่าไม่ถึงอาจารย์เปิง แต่เป็นผงคุกลักที่สร้างในลาวปี2470แน่นอน ถ้าเพื่อนๆถามว่าพิมพ์แล้วเป็นกดทีละองค์เลยนะจะมีลายนิ้วมือ
ใช่
ผงคุกลักอ่ะไม่ต้องรู้สำนักก็แพง
ใช่
แต่ถ้าคุณจะถามว่าคุกลักแบบนี้ให้ผมตีเป็นที่ไหน ผมตีเป็นปูไข่ แต่เป็นปูไข่ ยุคปลาย คุณจะไปเทียบกับยุคต้นไม่ได้ ผมต้องบอกก่อน ว่าพระเนี่ยยุคต้นกับยุคปลายปูไข่มรณภาพปีอะไร70ถูกไหมปูไข่มรณภาพปี70ท่านจะสร้างพระปิดตาปี69ไหมล่ะ ปี70ไหมล่ะ นี่ก็ถ้าเราจะไม่บอกให้เป็นปูไข่ เราก็บอกว่าเป็นศิษย์ปูไข่ยุคต้นก็ได้ จะใครล่ะคุณก็ไปหาเอาผมไม่ได้เอาแพงแต่ผมก็อยากจะบอกว่าแบบเนี้ยคุกลักแบบเนี้ย เก่ากว่าปูเพิ่มไหม และเวลาพระแท้คุณดูดิพิมพ์ทรงเขามีธรรมชาติเหมือนพระมีชีวิต แต่ลำแขนแบบเนี้ยขานั่งแบบเนี้ย ปูไข่ ขอคอมเมนต์
พิมพ์ยืดปูไข่เป็นไปได้สูง
คืออันนี้เป็นพิมพ์ปูไข่อยู่แล้ว
ใช่
ผมเนี่ยเป็นคนที่นะฮะ เอาง่ายๆว่าผมเห็นพระในชีวิตนี้มาเยอะ แต่ถ้าคุณจะบอกเอาแบบเนี้ยไปเทียบกับปู่ไข่ยุคต้นน่ะมันไม่ได้หรอก ปู่ไข่ยุคต้นผมว่าท่านสร้างพระปิดตานู่นน่ะ นะต้องมี246กว่า60น่ะ
ปู่ไข่ชัดเจน
ใช่ไหม
หลวงปู่บุญธรรมวัดไผ่ฟ้า
อ่ะใกล้เคียงได้ใกล้เคียงได้หมดอ่ะ
ปู่สุข
อยู่ไหนครับอ่ะไปดู search ดูหลวงปู่บุญธรรมวัดไผ่ฟ้า นะเราก็จะได้ข้อมูลจากคนที่เขารู้ เราอะรู้ไม่มีใครรู้หมด แฟนเพจผมก็ได้ประโยชน์ไปด้วย
คนละพิมพ์กันนะพี่นะ
บอใดบอใด นะครับบอใดบอใดกันบอใดกัน อันนี้ล้อพิมพ์อาจารย์เปิง อันนี้ก็จะอยู่ในยุคปู่เอี่ยมวัดหงส์
ทางปทุมมาพิมพ์มันนะ
เห็นป่ะ ซึ่งแน่นอนครับคุกลักเป็นตำรับสายมอญอยู่แล้ว
ใช่
นี่อันนี้ต้องเป็นศิษย์อาจารย์เปิง เห็นไหม นี่เก่าฟ้า
ใช่
เนี่ยเวลาเรามีอะไรเราพิมพ์กันมาเราก็จะหาพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้เห็นแบบเนี้ยเอาคุกลักองค์นี้ นี่ เนื้อผงคุกลักแม้ไม่รู้วัดก็แพง โหย จะแบ่งทำไมวะเนี่ย ถ้าถามผมพิมพ์นี้ปูไข่วัดเชิงเลน นะครับ
เอาเท่าไหร่ครับอาจารย์
เอา องค์นี้เอาหมื่นพันพอ
เอาหมื่นพัน
กูวังหน้ากูวังหน้าเจ้าโอมันเก่ากว่านี้ อันนี้มันจะอยู่ราวปี246กว่า70เนี่ย
ปิด11,000
ที่
พี่ฉัตรพล
พี่ชัดพลวิเก่านะผมบอกเลยองค์เนี้ย
เก่า
เก่า
พี่ฉัตรพลกดหนึ่งมาแล้วพี่ชายส่งปิดไม่ทันนะจ๊ะ
ถูกจัง ท่านเจ้าสัวที่เราถูกจังกล่องนี้ดีกว่า
เท่าไหร่ครับกล้องชมพู
กล่องชมพู 70,000
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย70,000ครับมันมาทีนี้วาวุ่นกันเลย
ไข่ปลาขึ้นก่อน เอาเริ่ม ผมมือสั่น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 แฟบ เห็นอะไรกันบ้างเพื่อนๆ
ปู่ทวดปู่ทวดนี่เยียบเลยโอ้โห
ใครเห็นอะไรบ้างกระซิบบอกผมหน่อย
โอ้ยปู่ทวดเต็มเลย
เห็นปู่ทวดกันเต็มเลย
08พี่อนิจจัง
เห็นแต่ปู่ทวดกันเต็มเลย
ยอดนิยมล้วนๆโอ้โหเพราะสุดรุ่นแรก กองทัพปู่ทวดจวดจวด
เห็นแต่ปู่ทวดกันเต็มเลย แต่มีใครเห็นพ่อสุดวัดกะหลงรุ่นแรกบ้างไหม
จวดจวดโอ้โหชุดเมื่อกี้นั่งบวกเล่นๆทะลุ200,000จาก140,000
นี่ เห็นกันปู่ทวดเยอะเลย แต่เห็นพ่อสุดรุ่นแรกบ้างไหม แม่
แบ่งไหมครับ
ยังไงล่ะพ่อแม่พี่น้อง
พี่ประภัยทำแบ่งไหมครับ
พอสุดวัดแบ่งอยู่แล้วล่ะ
แบ่งอยู่แล้วพี่ชาย รุ่นแรกด้วยโอ้โห โอ้ยเสียดายอ่ะโหพี่องค์เดียวรู้เรื่อง สวยๆหลายแสน รุ่นแรก
พอสุดวัดกาหลงรุ่นแรกคือคุณจะเล่นพระหลวงพ่อแล้วแต่ อมตะสุดก็คือรุ่นแรก
พอสุด40,000ปิดครับพี่กำพล
หา อะไรนะ
40,000ปิดครับ
หาอะไรนะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน พี่โอไม่ได้ยินนะครับ
กำกับนะครับแต่ไม่ได้ยินนะ40,000อะไรอะไรอะไรหมื่นหมื่นเลยนะไม่ได้ยิน
พอสุดรุ่นแรก หายากจริง
โอ้ไม่ต้องหากันแล้ว17เนื้อเงินจะบอกองค์เป็นล้าน แขวนเงี้ยแขวนรุ่นแรกดีกว่า
พี่วีระบอกปิด42,000
อะไรนะ
ปิด42,000
อะไรนะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินครับพี่
ไม่ได้ยิน หลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นแรก สภาพยังดีกระไหลทองยังอยู่ นี่เท่าไหร่นะ ผมอยากจะบอกว่าให้ไปแล้วเนี่ย ผมจะไปหา นะ ซื้อได้หรือเปล่า ราคาที่ใส่กันมาอยู่เนี่ยผมถามจริง17จะเป็นแสนปะ
แสน
แล้วแขวน17ก็แขวนรุ่นแรกเก็บ17จะเก็บรุ่นแรกอ่ะให้เก็บเพราะสุดทุกรุ่นเป็นเข่งอ่ะมันเท่ารุ่นแรกองค์เดียวไหม
ไม่เท่า สวยๆ300,000 กว่า
ใครอยากได้กดโอเคมา จัดให้รายการแรกกับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง
ใครอยากได้กดโอเคมาครับเหรียญพระสุดกาหลง
พวกกระไหลทองกันอยู่เต็มเลยผมบอกเลยเหรียญเนี้ย ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากแล้วนะ คุณไม่ต้องไปเสีย 3-4 แสนเนี่ย
โอเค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 
กระไหลทองยังอยู่เยอะเลย ก็คือกติกาผมมาเวลาผมได้พระมาผมก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมก็ไปแบ่ง เอากำไรนิดเดียวผมก็ต้องแบ่งเอากำไรนิดเดียวเหมือนที่ผมรับปากกับเจ้าของพระไว้แต่ถ้าผมเปิดไปแล้วไม่มีใครปิด นั่นล่ะ
มาแล้วครับเปิดแรก 25,000 บาท
2 นาที
2 นาทีครับ
พอสุดวัดกาหลงรุ่นแรกโอ้โหสวยด้วย
มาที่ 30,000 บาทครับ
ฮะ
อยู่ที่ 30,000 บาทที่พี่สาครครับ
อันนี้คือสวยเลย
มาที่ 40,000 บาทที่พี่กำพลครับ มาที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 50,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 50,000 บาทที่พี่นฤพลครับ
พอสุดวัดกาหลงรุ่นแรก17เหรียญเป็นแสน อ้าวไม่เป็นไรนะครับจะแขวนรุ่นไหนจะเก็บพอสุดให้ครบทุกรุ่นก็ไม่รู้เก็บหมดไปกี่ล้านรุ่นแรกรุ่นเดียวจบ
มา 51,200
โอ้โห 50,000 กับรุ่นแรก 50,000 กับรุ่นแรกพอสุดเหรียญที่สภาพดีมากจริงๆอยากจะบอกจากใจราคานี้ถ้าไม่ได้เหมามาเนี่ย ไม่มีทางที่คุณจะไม่ใส่ราคาแบบนี้ผมเขียนราคาใส่มือไปแล้ว
มา
ขาดบาทเดียวก็ไม่ให้
55,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับนี่ครับ
จะเอาเยอะก็เกรงใจเฮีย
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 55,000 นะครับมา 55,500
โอ้พอสุดรุ่นแรก 50,000 บาทเก็บแบบนี้พอสุดนี่โด่งดังมากชื่อเสียงนี่โด่งดังมากผมบอกคุณเลยให้อีก50 ปี100 ปีนี่ก็จะยิ่งทวีคุณค่ากลายเป็นของอมตะที่ทรงคุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลาเขาจึงบอกว่าเก็บให้สุดไปหยุดที่รุ่นแรก โอ้โหเห็นราคาใส่มา
มาที่ 55,500 นะครับราคาสุดท้าย
ไม่รู้ราคารุ่นแรกกันเหรอจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าพอสุดรุ่นแรกเท่าไหร่นะ
55,500 ครับ
ตาถึงเงินถึงใจถึงฉลาดเก็บพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว
มา 55,600
นี่เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นแรก 50,000 บาท
มา 59,500 ที่พี่จัดผลครับ
โอ้แบงค์เหรียญรุ่นแรก
โอ้โห
นะครับกับราคาที่พี่ๆใส่กันอยู่นะขอบพระคุณนะครับที่นะใส่ราคาให้คุณค่ากันมา
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ โอ้
โอ้โหนะ
พี่อนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ 60,000 บาทถ้วนนะครับโอ้โห เสื้อปืนไว
แล้วผมบอกนะบาทเดียวก็ขาดไม่ได้แต่ดูดิเป๊ะ
ใช่ พอดีเป๊ะเลย
คือผมให้ถูกกว่านี้ก็ไม่ได้ผมกะจะเลี่ยมทองด้วยเหรียญนี้เพราะสุด
พี่อนิจจังทุกขังอนัตตาปิดไปในราคา 60,000 บาทถ้วนนะครับ
มีได้จังจริงนะเหรียญนี้นะผมพูดตรงๆเลยนะ ให้ผมลงเอาฝ้านี้ออกหน่อยเดียวอะสวยเลย
ยินดีด้วยครับ
นี่ให้อาจารย์แจ๊คอาจารย์แบงค์จัดรายการกันสักนิดหนึ่งปู่ทวดอันนี้ยกกล่องโอ้นี่ครบแทบจะทุกรุ่นทุกเหรียญปู่ทวด
ประมูลยกกล่องเลย
หา
ไม่ใช่
เอางี้ดีกว่าแบงค์แบงค์แกชื่อแบงค์เมืองกาญใช่ไหม
อืม อืมอืม
พี่จะให้แบงค์เนี่ยเทพเทพเท่เท่
ครับ อืม
หนึ่งรายการ
อืม อืม
พระดึงดูดกันมาผมจะบอกให้
อืม พอเท่ายิ้มน้องบัว
พี่รอดแขนไอ้ไม่ใช่แหวนนิ้วปู่ยิ้มวัดหนองบัว
แหวนปู่ยิ้มหนองบัว
ปู่ยิ้มเนี่ยแปลกไหมไม่มีเป็นปีก็ไม่มีเลยแต่พอได้เนี่ยแล้วได้มาเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะ
ใช่ อืม
ได้มานี่คือประคตเอว
ใช่โอเค
แหวนนิ้ว
อืม
แล้วก็แหวนพี่รอด
ไปประมูลครับ2 นาที แหวนนะครับพิรอดลุพอเท่ายิ้มหนองบัวนะครับพิมพ์เริ่มก่อน นี่คือสุดยอดนะครับของอมตะนะ ของเด็กเมืองกาญนะครับนี่ ไม่มีใครไม่รู้จักครับพอเท่ายิ้มหนองบัวเปิดแรกมาเวลาเดินจ้า มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทขอบคุณมากครับพี่นะครับนี่ เปิดมาให้น้องแล้ว 10,000 บาทนะครับแหวนพิรอดพ่อเท่ายิ้มนะครับนี่ วัดหนองบัว สุดยอดเกจิอาจารย์นะครับจังหวัดกาญจนบุรี มาที่ 10,000 บาทแล้วนะครับเปิดแรกมาที่ 15,000 บาทที่พี่คณาทิพย์ครับไปครับเวลาเดินอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับที่พี่คณาทิพย์นี่ รักเก่าที่บ้านเกิดต้องแบบนี้นะครับนี่ครับรักเก่า ดูให้ไม่เนอะอ่ะพี่รักเนี่ยต้องแห้งๆช่ำๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเนอะๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอดนะครับส่วนใหญ่จะเก๊เนี่ยต้องดูให้แห้งๆนี่นะครับ ให้เขาเป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับ นี่ลักษณะของธรรมชาตินะครับของรักนะครับพอเท่ายิ้มมาที่ 18,000 บาทที่พี่ณฤพลนะครับมา 19,300 อยู่ที่ 19,300 มา 22,000 บาทที่พี่ต๋องนะครับไก่ย่างเข้าส่วนกวาง เหลือ1 นาทีสุดท้ายพี่ เหลือ1 นาทีสุดท้ายมาที่ 24,500 นะครับอยู่ที่ 24,500 ครับ แหวนพิรอดนะครับนี่ครับพ่อเท่ายิ้มหน่องบัวโอ้โหพี่แค่ได้จับนี้ผมก็ขนลุกแล้วนะครับ ของแบบนี้นะใครได้เป็นเจ้าของนี่ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับต้องบารมีถึงนะครับนี่ อยู่ที่เท่าไหร่แล้วมาที่ 24,800 แล้วนะครับราคาสุดท้าย นะครับนี่ พระในฝันของเซียนเมืองกาญทุกคนนะครับอยู่ที่ 24,800 ที่พี่สาลิตนะครับ20 วินาทีสุดท้าย 24,800 เอาแล้ว พี่ ดูง่ายสุดๆนี่ มีแบบนี้พี่ก็ดูปิดตาพอเรายิ้มสบายๆเลย โอ้โห7 วิครับ อยู่ที่ 25,500 เอาแล้วนาฬิกาดังแล้วพี่มาที่ 25,500 นะครับราคาสุดท้าย นี่ อยู่ที่ 25,500 หมดเวลาเวลาหมดครับ มาที่ 26,000 บาทแล้ว ผมไม่ได้เห็นนานแล้วครับพี่ธีระครับอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายเดิมๆเลย มา 26,100 มา 26,300 ที่พี่จอร์จคิงครับ
อยู่บ้านเดียวกันหมดเลย
โอ้โห
ผมบอกไม่ได้ยินชื่อนี้บอกเลยว่า บางคนเนี่ย หาเก็บสะสมให้ได้ครบยังไม่ได้ของแท้ครบแบบนี้เลย
ใช่
โอ้พี่จอร์จคิงแล้วชุดหลวงปู่ยิ้มชุดนี้ที่อยู่ในไลฟ์สันขวาน3 วันอยู่ที่บ้านพี่จอร์จคิงหมดเลย
ใช่ ปิดที่พี่จอร์จคิงนะครับ 26,300 บาท
โหพี่ประจักษ์เนี่ยถ้าแท้ๆเพื่อนๆดูรักให้ ดูธรรมชาติความเก่า แล้วแบบเนี้ยไม่เจอมาหลายนะไม่เจอมา2 ปีอ่ะ 2-3 ปีอ่ะ จนมาเจอที่เดียวกันเนี่ยครับ โหในไลฟ์ผม นี่ แล้วก็ บันทึกไว้เลยว่าหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเครื่องรางปู่ยิ้มประคตแหวนนิ้วและแหวนพิรอดอยู่ที่พี่จอร์จคิง
ยินดีด้วยครับพี่จอร์จ
แล้ววงนี้สมบูรณ์ด้วยสมบูรณ์เดิมๆด้วย เนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยรู้ไหมแบงค์ว่านี่คืออะไร นี่คือสายสิญจน์นะ
คืออะไร
อันนี้เป็นด้ายสายสิญจน์
ยอดขุนพลมีไหมครับพี่แลนซ่า ยอดขุนพล
โอ้แป๊บเดียว ปาเข้าไปค่ำมืดดึกดื่นกันอีกแล้วเพื่อนๆ
ผมต้องใส่หูฟังประมูลพระเมียไม่ได้ยิน <laughs> ครับพี่อนิจังครับโอ้สุดยอดจริงๆปู่ทวดแบ่งไหมครับ
เดี๋ยวอันนี้ก่อนพี่นะพี่อันนี้จัง อันเนี้ยจะให้ผมล้างหรือไม่ล้าง
จะให้ล้างหรือไม่ล้างครับพี่ชาย
แล้วหลวงพ่อทองสุขของพี่ทวีอยู่ไหนอะ นี่
ขอบคุณนะทวี
มีใครแคปหน้าจอเมื่อวานไหม อยากจะให้ดูวันนี้ที่เวลาเสร็จแล้ว โห นี่ ถ้าล้างก่อนนี่
สวยจริง
ใครจำสภาพเมื่อวานได้ไหม
โอ้โห สวยเลยครับ
อันนี้ไม่มีอะไรเพราะว่าคราบเขียวๆข้างๆเนี่ยทำให้มิติพระน้อยลง
ล้างได้เลยครับอาจารย์โอ๊ต
โอเค นี่ที่เขารับจ้างล้างที่ผมล้างให้ฟรีนะ นี่ คนละองค์นี้สวยนะจมูกนิดเดียว ถาดนี้ โหนี่ ครบรุ่นครบรถ อันนี้วัดเอี่ยม นี่มีเลขหนึ่ง วัดเอี่ยมปี06
อืม
วัดเอี่ยม ปี06แล้วก็ เสมา07แล้วก็นี่08โหแบงค์
อืม
กระไหลทองหายากด้วย
ใช่
08ไม่มีกระไหลเนี่ยถ้าเกิดว่าพระหลวงพ่อเงินนะถ้าเอาลมดำมาล้างเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย เห็นไหมจะไม่มีคราบเบ้า
อื
จะเป็นเนื้อแบบเนี้ยลมหลุดอ่ะ
ม ครับ
เห็นไหมก็จะเห็นลมดำตามซอก นี่ แล้วก็08นี่รุ่นหนึ่ง อ้าวใครอยากได้ปู่ทวด ชุดนี้ เอาทีละองค์หรือเอายกชุด ไปประมูลยกชุดกันเลยดีกว่า
ยกชุดเลย
เพราะว่าเก็บแล้วก็ได้เก็บยกชุดกันไปเลย
ใช่
อันนี้07ค
โอุ้
ณจะไปเจอปู่ทวดที่หลังเป็นหน้าแบบนี้ไม่ได้เก๊นะอันนี้คือปี07เป็นเสมาใหญ่ก็มี
ใช่ ยกชุดเลยประมูลยกชุดครับ จัดไปครับพี่
แล้วยกชุดเนี่ยผมเอานาทีเดียวด้วย
ฮะ ยังเถื่อนเอาราทีเดียวครับพี่
โหรู้ราคาพระไม่ต้องเยอะเลยกับพระเครื่องที่ผมจัดให้
ตาลายแน่
ฮะ
ตาลายแน่พี่โอ้โห
นาทีเดียวพอ
นาทีเดียวเปิดแรกมาเวลาเดินจ้ามาแล้วครับเปิดแรกพี่นิดที่ลงเปิดมาให้10,000 บาทเปิดมาแล้วนะครับ
เวลาเดิน จะต้องเล่าก่อนครับถ้าเป็นหน้านี้เลขหนึ่งหน้านี้แพง เนี่ยเขาเรียกว่า นะ หน้าแพงหน้านิยมถ้าเป็นหน้านี้เห็นไหมเลขหนึ่งเหมือนกันวัดเดียวเหมือนกันนะ
ใช่
หน้าแบบนี้จะอยู่ประมาณสัก 3,000 หน้านี้โอ้โหสวยๆต้องมี 8,000
มาที่ 15,500 แล้วนะครับ
แต่คู่เนี้ยแอร์บางโพสโอ๊ตบางแพ ตีไปแค่ 5,000 พอ นี่08โหเป็นหมื่นเพราะปี08เป็นปีที่เลื่อนสมณศักดิ์อ่ะอันนี้โอ๊ตบางแพตีไป
ใช่
3,000 พอ
มาที่ 18,000 บาทแล้ว
อ่ะอันนี้ตีไป 3,000 พอ นี่กระไหลทองนี่ก็ทะลุหมื่นอยู่แล้วครับถ้ากระไหลทอง
อยู่ที่18,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
กะไหลทองเขาทำให้ พิเศษสำหรับคนสำคัญ ยังไม่รวมกับปี07โอ้โหนี่ปลาไปเหรอเนี่ย โอ้ย แล้วได้เก็บชุดเดียวพอเลย
มาที่18,500ครับราคาสุดท้าย
ดีใจกับผู้ได้เก็บแบบนี้สบายใจครับนี่เก็บปู่ทวดที่ทันหลวงปู่ทิม เอาว่าองค์เดียวก็เป็นหมื่นแล้ว จริงๆนี่ถ้าไปที่ไหนก็เป็นหมื่นเนี่ย08กระไหลทองเนี่ยนะครับอันนี้ขนาดกระไหลหมดแบบเนี้ย นะก็ยังหลายหลายพัน
มา 19,000 บาทที่พี่เสาวรสครับ
โอ้แล้วต้องบอกครับว่าเก็บแบบนี้คุณดูนะเนี่ย อันเนี้ยเขาขายกันแพงเนี่ย 7-8 พันหมื่นเนี่ยหน้านี้ ผมตีให้แบบถูกๆกันเลย โหนี่เหรียญ07
ปิดแล้วนะครับ
เก็บแบบนี้
ปิดที่พี่เสาวรสนะครับ19,000 บาท
เลี่ยมทองให้แขวนกันคนละองค์คนละองค์ พอเลย ผมจัดให้แบบง่ายๆทุกอย่างสำหรับแฟนเพจของครับผม